ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เจอกันในคลิปหนึ่งเนาะครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันความภาคภูมิใจของครอบครัวผมแหละครับ ลูกชายครับ ลูกชายคนเล็กนะครับ รับปริญญาเด้ออ่าสอบรับปริญญาแหละครับมขวิทยาเขตหนองคายนะครับคุณใส่สายสะพายสีแดงลูกชายผม <laughs> นะครับกะคนก็หลายครับพี่น้องคนหลายมาจากหลายอำเภอหลายจังหวัดแหละครับ ที่เขาลูกหลานมาเรียนอยู่มขวิทยาเขตหนองคายนะครับนะนะครับ บรรยากาศก็คึกคืนครับ หลังจากโควิดเนาะก็ก็สิได้รับปริญญากันด่วนเติบแต่โชคดีแต่ลูกผมมันจังหวะนี้พอดีนะครับ ครับอันบูมนั่นเนี่ยบูมละเศร้าบาทได้พี่น้องไม่ได้บูมฟรีนะนั่นรุ่นน้องให้ได้รุ่นพี่นะ <laughs> ครับผมอ่าครับยังเบิ่งบรรยากาศกันนะครับอืมเอาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องก็จะได้ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายหยังกับลูกชายก่อนครับเพิ่นจะได้เข้าไปสอบรับปริญญาต่อนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมติดตามครับสวัสดีครับ